สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะ มาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับรถนะครับที่เราขับเนี่ยนะครับเพื่อเป็นข้อมูลไว้นะครับ พอดีว่างๆไม่รู้คิด ไม่รู้จะหาคอนเทนต์อะไรมาทำนะครับทำทั้งคลิปเรียวทั้งอะไรเนี่ยครับบางทีมันก็คิดไม่ออกนะครับมันตันแล้วนะครับ ก็เลยอ่ะเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเออเกี่ยวกับรถเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ทำสักเท่าไหร่นะครับ ก็เผื่อว่ามีคนที่ยังไม่รู้เนาะ สำหรับคนที่รู้นะครับเกี่ยวกับรายละเอียดรถอะไรพวกนี้ก็เลื่อนผ่านได้นะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะยังมีอีกเยอะนะครับแม้แต่ตัวผมเองผมก็ยังไม่ได้รู้หมดนะครับสำหรับ รถที่เราขับเราใช้นะครับเราก็แค่ขับนะครับเราก็รู้ในส่วนที่เราใช้เท่านั้นเองนะครับส่วนในลึกๆนะครับเกี่ยวกับ กลไกนะครับโครงสร้างอะไรของมันต่างๆนะครับที่เป็นหลัก ในวิศวกรรมของมันอ่ะเราก็ไม่รู้นะครับเราก็รู้แค่ขับ นะครับใช้ให้ปลอดภัย แล้วก็ใช้ ในส่วนที่เรารู้นะครับ ถ้าส่วนไหนที่เราไม่รู้เราก็ไม่อยากไปยุ่งกับมันนะครับอย่างเช่นนะพวกเมนูฟังก์ชันต่างๆในในจอในระบบคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ เราก็ จะไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันนะครับเราแค่ ขับนะครับเราขับแล้วเราก็มีส่วนไหนที่เราพอจะรู้นะครับ แต่ว่า ทุกอย่างมันก็จะมีในส่วนของคู่มือนะครับคู่มือ นะครับถ้าเราอยากรู้อะไรนะครับเราก็สามารถจะเปิดคู่มือนะครับ เปิดคู่มือเนี่ยดูได้นะครับในส่วนของ รถนะครับ ก็ เอาเป็นว่า เราก็จะมาทำนะครับคอนเทนต์เกี่ยวกับจุดต่างๆนะครับเป็นอ่าเป็นคลิปเป็นคลิปคลิปไปนะครับเพราะว่า ไม่งั้นมันจะยาวนะครับพอมันยาวแล้วมันก็ตัดต่อไม่ได้นะครับพอตัดต่อแล้วก็อัพโหลดออกไม่ได้นะครับ ก็จะทำเป็นคลิปๆนะครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็จะ ให้รู้ในส่วน ภาพรวมก่อนนะครับในส่วนของเจ้าตัววอลโว่เนี่ยนะครับ นะครับ ก็ ไฟหน้านะครับไฟหน้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟหน้าจะอยู่เนี้ยนะครับ อันนี้ก็คือไฟหน้านะครับ เปิดปิดนะครับก็คือตรงเนี้ยนะครับเปิด เนี่ยนะครับ อ่าไฟหน้านะครับเพราะถ้าเป็นรถญี่ปุ่นมันจะอยู่ ในส่วนของ ตัวเนี้ยนะครับ <coughs> แล้วก็ ช็อคเบรกนะครับช็อคเบรกก็จะไม่เหมือนรถอีซูซุนะครับช็อคเบรกก็จะอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยนะครับหนึ่ง สอง นะครับสองระดับนะครับช็อคเบรกนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ตัวนี้นะครับก็จะเป็น เดี๋ยวเราเราจะไล่มาทางฝั่งจากฝั่งฝั่งขวาก่อนเนาะ นะครับในฝั่งขวาเนี่ยตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ อ่าพวกปัดน้ำฝนนะครับ เนี่ยปัดน้ำฝนนะครับ ปัดน้ำฝน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว อ่า เกี่ยวกับ ข้อมูลเมนูนะครับที่เราจะนะครับเรากดลงไปนะครับมันก็จะกลับมาที่เก่าสมมติว่าเราจะเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอ่าเราจะดูเนี่ยนะครับตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้นะครับอ่า เราก็จะเลื่อนซ้ายเนี่ยนะครับมันก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นเป็นตัวปุ่มตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับ นะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาหน้าจอมันก็จะลงนะครับ อ่าแล้วพอเรา จะหยุดจะกลับไปที่เก่านะครับกลับไปเมนูเก่าก็เหมือนกับโทรศัพท์นะครับอ่าเราก็จะกลับไปเนี้ยนะครับก็คือกดตัวนี้นะครับก็คือเพื่อให้รู้นะครับในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวกเมนูต่างๆนะครับ ซึ่ง ถ้าเรา นะครับไม่รู้จริงเราก็ไม่อยากจะให้เข้าไปปรับไปตั้งอะไร กับในส่วนนี้นะครับ เพราะว่ามันก็จะเหมือนกับเรากดในทีวีนะครับเวลาเราปรับนะครับปรับทีวีดิจิตอลบ้านเรานะครับปรับไปปรับมาปรับไปปรับมาสุดท้ายได้ไปหาช่างนะครับ อ่าเราก็ไม่อยากให้ไปยุ่งกับมันมากนะครับถ้าเราไม่รู้นะครับจริงๆแล้วเราขับรถเราก็ ในส่วนที่ เราอยากรู้เราก็ ศึกษาข้อมูลนะครับเพิ่มเติมจากคู่มือนะครับแต่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ใช้อะไรมากๆนะครับเราก็ส่วนมากก็คือ ในส่วนเมนูพวกนี้นะครับมันจะเป็นตัว บันทึกข้อมูลต่างๆนะครับ ที่ ช่างช่างช่างศูนย์นะครับเขาจะเข้ามาดูนะครับมันจะเป็นเป็นการบันทึกประวัติอะไรต่างๆอยู่ใน ในในข้อมูลของของรถคันนี้นะครับซึ่งเราก็ จะไม่ค่อยได้ไปยุ่งกับมันนะครับ ก็ให้เป็นหน้าที่ของช่างนะครับ ก็แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ไฟนะครับเป็นไฟ เลื่อนนะครับแผงตัวในส่วนของตัวหน้า ตัวนี้นะครับ และตัวนี้ก็จะเป็น ไฟหมากนะครับไฟหมากก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟกระพริบนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นไฟสปอตไลท์ นะครับที่ต่อออกไปข้างหลัง นะครับ ก็พวกแต่นะครับแต่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับกดเนี้ยนะครับ ก็สำหรับแต่ก็ เป็น อ่าไม่ได้ต่อแต่ลงมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับอ่ากระจกนะครับบานซ้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบานขวานะครับ นะครับ อันนี้ก็ น่าจะเป็นตัวระบายอากาศนะครับ อ่า ก่อนก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ประตูนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็อธิบายได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่า ถ้าเกินเก้านาทีเราก็อัพไปได้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเบรกมือนะครับเบรกมือแล้วก็เราก็จะดึงมาดึง นะครับและตัวนี้ก็ จะเป็นในส่วนของเบรก safety ตัวหนึ่งนะครับที่เวลาเวลาลมหมดนะครับเวลาลมหมดแล้วตัวนี้นะครับ ลมมันจะล็อกเราจะต้องมากดตัวนี้นะครับเปิดตัวนี้ได้นะครับ อ่าเราถึงจะ ปลดล็อกเบรกนะครับชั้นหนึ่งนะครับเวลาที่เรา จอดแล้วลมหมดนะครับมันก็จะเป็นตัว safety นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว ล็อก ความเร็วนะครับล็อกความเร็วนะครับ เราตั้งความเร็วนะครับตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะอยู่ฝั่งฝั่งตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้เป็นตัวล็อก ความเร็วเวลาที่เราเมื่อยนะครับไม่อยาก เหยียบคันเร่งนะครับเราก็สามารถที่จะกดตัวนี้ปุ๊บนะครับ ความเร็วของรถมันก็จะล็อกอยู่นะครับสมมติว่าเราต้องการเจ็ดสิบนะครับเราเหยียบไปคันเร่งที่เจ็ดสิบแล้วเราก็กดตัวนี้นะครับ อ่ามันก็จะถูกตั้งนะครับเนี่ยเนี่ยนะครับมันก็จะตั้งเป็นที่เจ็ดสิบนะครับแล้วมันก็จะเร่งของมันเองนะครับผ่อนของมันเองนะครับรักษาความเร็วของมันเองนะครับ แล้วก็ มาในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเบรกหางนะครับเบรกหางตัวนี้เบรกหางตัวนี้นะครับ เราดึงลงมานะครับมันจะไม่ล็อกเหมือนเหมือนพวกอีซูซุนะครับ มันจะไม่ไม่ไม่เหมือนล็อกอีซูซุเพราะลงมาแล้วมันก็จะ เด้งคืนนะครับมันจะเด้งคืน นะครับ ในส่วนวันนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับแอร์นะครับ แอร์นะครับอ่าเปิดพวกนี้น่าจะ ใครๆหลายคนก็น่าจะรู้นะครับเวลาเราเปิดนะครับเราก็ควรจะเปิดอยู่ระดับนี้นะครับสีฟ้านี่นะครับตัวนี้นะครับ ก็เกียร์นะครับก็เป็น แปดเกียร์นะครับอ่าหนึ่ง นะครับสิบเกียร์นะครับสิบเกียร์แต่ว่า อ่า เราก็จะไล่มีมันก็จะมี C อ่าเดินหน้าเดินหน้าเก้าเกียร์นะครับเดินหน้าเก้าเกียร์ ถอยหลังเกียร์หนึ่งนะครับรวมๆแล้วก็คือสิบเกียร์นะครับแต่ว่าเราก็วิ่งกันจริงๆก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็มีพิเศษตัวหนึ่งนะครับ อ่าก็เหมือนรถ เกียร์เฟลอร์ทั่วๆไปนะครับ อ่าในส่วนตัวนี้นะครับมันจะมีตัวยกล้อนะครับตัวยกล้อเนี่ยนะครับ ถ้าเรา กดลงไปนะครับอ่า กดลงไปเนี่ยมันจะเป็นตัว ยกล้อ นะครับ ยกล้อให้ลอยขึ้นพอกดลงนะครับ นะครับล้อมันก็จะลงนะครับก็ เวลาตัวนี้นะครับเวลาเรากดแล้วนะครับอ่าเราจะต้อง ไฟมันจะขึ้นนะครับพอไฟมันขึ้นปุ๊บนะครับ เราก็ต้องปิดนะครับ อ่ะไฟมันขึ้นแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะต้องมาปิดไว้นะครับ ไม่ควรเปิดแช่ไว้นะครับอ่า แล้วก็ในส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น diff lock นะครับ diff lock ตัวนี้นะครับเวลาเราเปิดแล้วนะครับเราก็กดลงไปแล้วก็ เลื่อนตัวนี้ลงมานะครับก็จะใช้เวลาที่เราต้องการ อ่าลุย ต้องการกำลังเพิ่มนะครับในลักษณะของการลุยหล่มลุยอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า รถของเรามันเป็นเพลาเดียวนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีตัวนี้เข้ามาช่วยอีกนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้หรอกครับแต่ถ้าเวลาที่เราจะใช้นะครับเราจะต้องให้รถมันตรงแล้วก็รถหยุดเท่านั้นนะครับถึงจะใช้ในส่วนของอตัว diff lock นะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับเราจะต้องให้รถหยุดก่อนนะครับเราถึงจะใช้ นะครับเราถึงจะจะใช้ นะครับส่วนส่วนเวลาปลดแล้วก็ก็สามารถที่จะปลดได้นะครับ อ่า แต่แนะนำให้ให้หยุดรถนะครับ ไม่ว่าจะใส่หรือปลดนะครับอ่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็นวิทยุเป็นอะไรพวกนี้แล้วตัวนี้ก็จะเป็น อ่าตัว จี พี เอส นะครับ จี พี เอส นะครับรูดบัตรนะครับ ซึ่ง รถบรรทุกทุกตัวนี้นะครับก็ต้องมีทุกคันนะครับเพราะว่ามันเป็นกฎหมายนะครับที่ เขากำหนดนะครับขนส่งนะครับเราต้องรูดนะครับเพื่อยืนยันแสดงตัวตนนะครับ ก็ ทำไว้เป็นข้อมูลนะครับเพื่อ ให้ ได้ศึกษากันนะครับได้ได้ดูนะครับเผื่อว่า คนที่ยังไม่ขับแล้วก็ยัง ยังไม่เคยขับนะครับเนาะอาจจะขึ้นมาขับแล้วก็จะได้รู้ว่าอ๋อว่าอันนี้มันใช้ยังไงอะไรยังไงนะครับเนาะ นะครับคลิปจะยาวนะครับถ้ายาวแล้วมันจะอัพไม่ได้นะครับ เพราะว่าเมมค่อนข้างจะน้อยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ